สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมเอาพี่น้องครับผมมาพอกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมกับช่องบ่าวพัดคนเดิมแล้วก็บ่าวพัดพารวยพี่น้องพัดพารวยเด้อพี่น้องเด้อสองเพจนะครับผมเนาะอีกหนึ่ง Facebook นะครับผมอีกสองช่อง YouTube พี่น้องครับผมเนาะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมกดหัวใจเป็นกำลังใจผมนำเด้อครับเด้อพี่น้องทั้ง YouTube พี่น้องทั้ง Facebook พี่น้องทั้งแฟนเพจพี่น้องครับผมเนาะเอาฝากกดติดตามไว้เพจมีสองเพจพี่น้อง Facebook มีเฟซหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เพื่อกันกันกัน ถูกปิดเกิน เกิดถูกรายงานนะครับผมเนาะเออเฮ็ดเพจสำรองไว้สองเพจพี่น้องครับผมเนาะอ่า Facebook อีกเฟซหนึ่งแล้วก็ทาง YouTube อีกสองช่องครับผมเฮ็ดเพื่อไว้พี่น้องครับผมเนาะอันเทื่อว่าอันยามใดเทื่อมันถูกรายงานถูกปิดช่องพี่น้องครับผมปิดไปเพจหนึ่งแล้วนะครับผมเนาะเอาพี่น้องครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับผมเว้าหลายใหญ่ห่างเข้ามาเบิ่งแนวทางกันเลยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอแนวทางของเลขยายจันทร์พี่น้องครับผมยายจันทร์นะพี่น้องเด้อ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับแนวทางชุดนี้ก็เข้าดีนะครับผมเนาะตัวเด่นนี่เข้าบ่อยๆมากพี่น้องครับผมเนาะผู้ใดติดตามผมมาโดยตลอดตะกี้นะครับผมเนาะผมมาลงให้อยู่ครับผมเอาผู้ใดยังผู้ใดที่เขามาติดตามมายังบ่เห็นก็เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เอาเข้ามาเบิ่งย้อนหลังกันพี่น้องครับผมสำหรับเลขยายจันทร์พี่น้องครับผมงวดวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาพี่น้องตัวเด่นเด่นศูนย์พี่น้อง เขาเขาแตตัวเด่นพี่น้องครับผมจับคู่ให้อยู่นี่บ่เขาเด้อพี่น้องเด้อบ่เขานะครับผมเนาะศูนย์สามกับศูนย์แปดอยู่นี่บ่เขาพี่น้องครับผมบ่เขาสำหรับเลขยายจันทร์เขาตัวเด่นเขาครับผมเนาะอ่าก็ถือว่าโอเคอยู่เด้อพี่น้องครับผมตัวเด่นนี่เขาตัวเดียวตัวเดียวเม็ดเดียวง่ายๆพี่น้องครับผมเนาะเลขบ่หลายตัวเป็นตนาติดตามดูสำหรับเลขยายจันทร์พี่น้องเบิ่งเอาไว้เป็นข้อมูลหลายๆสำนักเด้อพี่น้องเด้อนี่ผมมาลงให้หลายๆสำนักตัวเลขมันคือกันบ่ตัวเลขมันเป็นแบบใดพี่น้องไปพิจารณากันคืองวดนี้ผมเห็นแล้วพี่น้องเห็นบ่ว่าตัวใดมันมาแห้งที่สุดมันมาหลายตามนั้นล่ะพี่น้องครับผมเนาะเอามาเบิ่งกันบาดนี้งวดนี้พี่น้องครับผมงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องครับผมมาอีกแล้วพี่น้องเด้อ ตัวเดียวเห็นบ่ครับผมเนาะเด่นมากตัวเดียวเห็นบ่ครับผมเพชรเงินล้านยายจันทร์พี่น้องครับผมงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเดียวคือเก่าพี่น้องครับผมบนได้ล่างได้เด้อพี่น้องเด้อบนได้ล่างได้ครับผมเนาะเก้าตัวเดียวเม็ดเดียวพี่น้องครับผมเก้าสามเก้าหกพี่น้องครับผม สวยมากเลขเนาะพี่น้องเนาะมาแห้งอีหลีเด้อพี่น้องครับผมแม่นบ่ นี่ตัวนี้มาแห้งอีหลีหลายสำนักพี่น้องเห็นบ่หลายสำนักนี่ขาดบ่ได้ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้ามาตัวนี้คือว่ารวย รวยกัน เบิดเลยพี่น้องครับผมถ้าบ่มาตัวนี้คือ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 บ่ต้องคุยกันเลยเนาะพี่น้องเนาะคือเงียบกันเนาะพี่น้องเนาะถ้ามาตัวนี้แม่นบ่พี่น้องว่าสังเกตเบิ่งบ่นะครับผมเนาะเออพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอามักบ่ครับผมเก้าสามเก้าหกถ้าบ่มักเก้าสามเก้าหกถ้ามีเก้ามักเก้าพี่น้องก็ไปเปรียบเทียบใส่นะครับตารางผ้ารวยพี่น้องครับผมเนาะโอ้ล็อกผ้ารวยนะครับผมตารางล็อกผ้ารวยที่ผมให้พี่น้องไปแล้วนะครับผมเนาะเอานี่เบิ่งเอาสักสำหรับ วันนี้พี่น้องมึงเอาเด้อพี่น้องเด้อมาแรงมากครับผมวันนี้ครับผมเพชรเงินล้านสำหรับเพชรเงินล้านเลขยายจันทร์พี่น้องหนึ่งวันงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับผมเนาะเก้าตัวเดียวจับคู่เก้าสามเก้าหกครับผมเอาบนล่างได้ครับผมบนก็ดีล่างก็ได้ครับผมเนาะตามนี้พี่น้องครับผมเบิ่งเอาเป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันนะพี่น้องเด้อทุกตัวเลขทุกแนวทาง มันก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลนะครับผมมีเขาไม่รุดพี่น้องกับพิจารณาหลายๆครับผมเนาะทุกการลงทุนต้องมีความเสี่ยงพี่น้องครับผมเอามากระจัดคัดใจกับพานแล้วแต่ผู้มักนะครับผมเนาะผู้บ่มักก็บ่เอานะครับผมเนาะ ตามใจเจ้าของนะพี่น้องเด้อผมก็บ่รู้ครับผมเนาะตามดวงทุกผู้ทุกคนบ่ได้มีดวงก็ได้ดวงดีก็ได้ดวงไม่ดีก็เอาใหม่คือเก่าครับผมเนาะเอาฝากไว้น้ำพี่น้องครับผมเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจเป็นกำลังใจผมนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนรวยๆปังๆสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันไปเลยขอบคุณครับสวัสดีครับผม